เบต้าแคลก่อน
ค่ะ
แต่ตอนนั้นนะผมบอกเฮ้ยผมเห็นอหนิงนิรุตโฆษณาเห็นพี่ปุ๊กโฆษณาเนี่ยเฮ้ยแต่ผมมีปัญหาเรื่องเข่ามากเลย
ยังไงคะพี่บิน
มีปัญหาเรื่องเข่ามากผมบอกเฮ้ยผมอยากทดลองมากเลยเพราะว่าตอนนั้นผมเดิน ตลอดเวลาเกือบ2 เดือนที่ผมเดินมอบเงินให้กับชาวบ้านโควิดเนี่ยผมเดินขึ้นลงบางทีขึ้นแฟลตประมาณ
ค่ะ
7-8 ชั้นต้องวิ่งขึ้นต้องวิ่งลง
ค่ะ
บอกพี่เอาไปเลยครับเบต้าแคลไปทาน
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักกับเบต้าเฮิร์บ
อ่า
ก็ได้คุยกันเฉยๆแต่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ก็เอาเนี่ยไอตัวยาเนี่ยเบต้าแคลไปทานได้อาทิตย์หรือ2
ค่ะ
อาทิตย์ เฮ้ยแต่กลับว่าอันนี้ไม่ได้คือว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอุปทานหรืออะไรไปเองนะแต่ความรู้สึกว่าเหมือนเข่าเนี่ยมันเบาขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องหนักไม่ต้องลงคือเราจะวิ่งเมื่อก่อนเราจะเดินช้าๆขึ้นมาได้แต่นี้เราสามารถ วิ่งซอยขึ้นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บถามว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่เข่าไม่เป็นอะไร
ค่ะ
รู้สึกว่าเข่ามันเบาขึ้นจริงๆผมก็เลยมาอีกอย่างว่าเฮ้ยทั้งนั้นเบต้าเฮิร์บต้องดี
ค่ะ
เพราะเราลองเบต้าแคลซึ่งเราลองเองแล้วมันดีจริงเพราะฉะนั้นบริษัทของโฮฟูต้องสามารถทำ
ค่ะ
ยาเบาหวานให้ดีที่สุด